งหมูแดงอยู่ไหนมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตักมาตักมานี่มานี่ หมูแดงมาทางนี้หมูแดงมาทางนี้ หมูแดงมาทางนี้ ยุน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  หนูจะกัดกันทำไมอะฮะ ฮะกัดกันทำไมลูก อะดู หมูแดงหมูแดง หมูแดงหมูแดง
ข้าไม่ได้มาทวงเงิน
ดื้อไหม ดื้อไหม ดื้อไหม
ข้าไว้
ดื้อไหม
ว่าเหตุใด
มา อะไร
ข้าถึงยอมตัดใจจาก
ดื้อไหม ดื้อไหม ห้ามนะ
ทำไมอ่ะ
นอนเลย พูดรู้เรื่องมั้งสิ
ใช่หรือไม่
หมูแดง
ข้า
หมูแดงหาแม่เร็ว หมูแดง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 อยู่ไหนอะหมูแดงอะ
แม่แพรเคยบอกข้า ว่าเองมีคู่หมั้น
หมูแดง
ชื่อทับทิมใช่
เร็วเร็ว อ่ะงั้นมากินนมมากินนม